ขอทางทางรูปภาพหลวงปู่นี้นะครับเดี๋ยวขบวนนางสีดากำลังเคลื่อนมาครับอ่ากำลังเคลื่อนมาเดี๋ยวรอแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว อ่าตอนนี้กำลังขึ้น ขบวนลำชะลอเอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่งครับอาขอแล้วครับวันนี้จะได้เตรียมขบวนนางสีดาจะเข้ามาแล้วครับขอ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 ทางขอขอขอนะครับเจ้าหน้าที่ช่วย ภายในบริเวณเมนด้วยครับบริเวณเมนข้างบนด้วย ครับขอขอได้ลงมาข้างล่างครับมารอชมข้างล่าง รอบรอบเมนครับรอบรอบเมนออกมาห่างนิดหนึ่ง ครับเดี๋ยวนางสีดาต่อสู้กับ นกหัสดีลิงแล้วอันตรายครับอันตราย มีการต่อสู้นะครับ ว่านางสีดาจะยิงสอนได้ นะครับ ใช้เวลาแล้วก็โอกาสขอทุกท่านครับขอเวลาขอโอกาสทุกท่านครับ ขอลงมาจากบริเวณเมน แล้วก็ขอถนนขอถนนเส้นนี้ ขอถนนทางนี้นะคุณแม่ ครับตอนนี้ นะครับนกหัสดีลิงมีอาการแห่งความกระวนกระวาย ในการที่จะต้องต่อสู้กับคณะขบวนของนางสีดาผู้ที่จะได้ชื่อว่าปราบนกหัสดีลิง การก่อสร้างนกหัสดีลิงต้องอาศัยระยะเวลาในการสร้าง และปรับปรุงทำให้เกิดความสมบูรณ์แบบดังพี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้ เป็นการสร้างให้ละเอียดประณีตโดยเฉพาะการทำส่วนศีรษะนก และให้ไหวไปมาชูงวงกระพริบตาอ้าปากและร้องได้ ซึ่งเป็นการสร้างเมรุลอยรูปนกหัสดีลิงให้ดูมีชีวิตสมจริงประกอบพิธีการรำฆ่านกหัสดีลิงในวันนี้ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้าทุกท่าน จะได้เห็นปรากฏการณ์ในการส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่สู่แดนนิพพานในการ กำจัดนกหัสดีลิงเพื่อระงับแห่งความโศกความเศร้า อะไรขอขอขอครับขอขอลงมาข้างล่างเลยจะได้จัดสถานที่ ตระกูลนางสีดา ล่างทรงผู้รำฆ่านกหัสดีลิงเข้ามาแล้วครับเข้ามาแล้วนะครับได้อพยพหนีภัยจากกรุงศรีสัตนาคณหนล้านช้าง โดยการนำของเจ้าพระวอเจ้าพระตาในสมัยกรุงธนบุรี มาอาศัยที่หนองบัวลุ่มภู และได้ตั้งชื่อเมืองว่านครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบานปัจจุบันคือจังหวัดหนองบัวลำพูต่อมาผู้ปกครองศรีสัตนาคณหุตคือเจ้าพระสิริบุญทรง สารเกรงว่าพระวพระตาเนี่ยจะติดกระด้างกระเดื่อง จะคิดกระด้างกระเดื่องต่อพระองค์ จึงได้ยกทัพไปประกอบกับพระวพระตาและตายในที่รบและได้ประกอบพิธีนำศพแบบนกหัสดีลิงดังปรากฏในตำนานขอเชิญทุกท่าน สืบเชื้อสายของตระกูลเจ้านางสีดาเป็นการสืบทอดแบบรุ่นสู่รุ่นผ่านฝ่ายหญิงเป็นหลักคือแม่ให้ลูกสืบทอดและในเครือญาติและรำค่านกหัสดีลิงเพียงตระกูลเดียวคือตระกูลปราบภัย โดยมีลำดับมา เราทั้งหลายจึงได้จัดขบวนรำ ตามทำนอง คนที่หนึ่งคือนางงัว ลำฆ่านกหัสดีลิงครั้งแรกเมื่อปีพศสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ ลำฆ่านกผู้มีเชื้อสายอัญญาสีแต่ไม่ปรากฏว่าเป็นงานศพของใคร และได้ประกอบลำฆ่านกหัสดีลิงห้างานเสียชีวิตคนที่สองนางสุกันปราบภัย คนที่สามนางมณีจันทร์ผ่องศรี นางมณีจันทร์ผ่องศรีนี่มีบุตรธิดาอยู่แปดคน เป็นหญิงสี่คนเป็นชายสี่คน ประกอบไปด้วยบุคคลต่างๆและในวันนี้ กระบวนการรำอัญเชิญเพื่อมาปราบนาง นกหัสดีลิงโดยนางสีดาผู้ที่จะทำหน้าที่ ในการแถมสอน เพื่อฆ่านกหัสดีลิงขอเชิญทุกท่านได้ชมและได้สังเกตให้กำลังใจ ในการปราบนกหัสดีลิงส่งดวงวิญญาณของหลวงปู่พระครูสิริสมาจารย์ณ บัดนี้
ฮะ กาฬสินธุ์ สาวอุดร ถ้า
เอาตอนนี้นางสีดา กลางสอง กลางสอนแล้วนะครับเตรียมที่จะยิงแล้ว ในขณะนี้ พี่น้องรุ่นครับพี่น้องรุ่น อ่า นกหัสดีลิงนี่กำลังแสดงอาการ แห่งความที่จะทำให้ตนเองอ่าได้ถูกการปราบของนางสีดา เตรียมแล้วนะครับตอนนี้ ได้ที่แล้วกำลังกะระยะแห่งความแม่นยำ วัดระยะความแน่นอนของนางสีดาแผนสอน นกหัสดีลิงดูเหมือนว่าจะรู้ชะตาของชีวิตตัวเองแล้วนะครับ งวงเริ่มไหวหัวใจเริ่มสั่น ความเป็นพันเข้าไปแล้วนะครับ นะครับ นกหัสดีลิงได้สิ้นชีวิตพวกเราได้ขออธิษฐานจิตแสดงออกถึงความชนะของนางสีดา ชัยโย ชัยโย ชัยโย
ขอบพระคุณ พี่ครับขอบพระคุณครับครับ ขอบพระคุณพี่เดชาศักดิ์นะครับแสงใส นะครับผู้ช่วย นะครับ สำนักพุทธศาสนา นะครับ ก็ ที่ได้มาเป็นพิธีกร นะครับในพิธีวันนี้ ครับวันนี้ เมื่อนางนกหัสดีลิง ได้สิ้นแล้วนะครับ ในการที่จะ เผาหรือประชุมเพลิง นะครับเราจะประชุมตอนไหนก็ได้เพราะว่านกหัสดีลิงไม่สามารถที่จะเอาหีบไปได้แล้วไม่สามารถที่จะเอาร่างของหลวงปู่ไปได้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วขอนัดเวลาครับเวลา ยี่สิบนาฬิกา นะครับยี่สิบนาฬิกาของวันนี้นะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันนี้ เราจะมาประชุมเพลิงนะครับร่างของหลวงปู่นะครับร่างของหลวงปู่เพราะว่าตอนนี้นกหัสดีลิงไม่สามารถนำร่างของหลวงปู่จากพวกเราไปได้แล้วนะครับ อ่ะบัดนี้ขอความอนุเคราะห์ทุกท่านงดบันทึกภาพครับงดบันทึกภาพเจ้าหน้าที่จะได้เชิญหีบนะครับ หีบประกอบเกียรติยศเครื่องประกอบเกียรติยศลงนะครับตอนนี้ทุกท่านงดบันทึกภาพนะครับงดบันทึกภาพ เจ้าหน้าที่จะได้อัญเชิญหีบเกียรติยศลงนะครับ ครับงดบันทึกภาพนะครับงดบันทึกภาพไปด้านหน้านะครับงดบันทึกภาพไปที่เมม ขอความกรุณาทุกท่านนะครับงดบันทึกภาพไปที่เมมนะครับ พอเจ้าหน้าที่จะได้ เชิญหีบ เครื่องประกอบเกียรติยศลงแล้วนะครับ เสร็จสิ้นสำหรับการพระราชทานเพลิง เหลือแต่เผากิ่งที่เราเรียกว่าเผากิ่งครับพี่น้อง เผากิ่งขอนัดเวลาทุกท่านเวลา ยี่สิบนาฬิกาแต่ในช่วงนี้นะครับทุกท่านสามารถที่จะบำเพ็ญกุศล ทอดผ้าบังสุกุลหรือท่านใดที่ยังไม่ได้ทำบุญ กับหลวงปู่นะครับทำบุญนะครับกับหลวงปู่นะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลย นะครับ อา อาจารย์พระครูพระครูสุทธิครับพระครูสุทธิ ขอไม้ไม้ลอยหน่อย
เรียบร้อยแล้ว กลับแล้วนะ โอเคค่อยเจอกัน
อ่ะเสร็จแล้วนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ ล้นหลาม สำหรับโปรยทานนะครับมีหลายท่านมาถามว่าโปรยทานได้ไหมตอนเย็นนะครับตอนเย็นท่านเอามาได้เลยครับใครมีโปรยทานตอนเย็นนี้ท่านได้เอามาได้เลยนะครับเอามาได้เลย อ่า อ่า อ่าพี่น้องเขาตอนแรงนะครับเวลา ยี่สิบนาฬิกาอ่าสิมีการประชุมเพลิงเผากิ่งนะครับ ยี่สิบนาฬิกานะครับก็ เอ่อ เผากิ่งอยู่นี่แหละอ่า นะครับ โอ้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพตอนเย็นนะครับถ้าท่านใดมีเวลานะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าเวลาในขณะนี้ นะครับ ตอนเย็นนี้นะครับก่อนที่จะมีการประชุมเพลิงเผากิ่งนั้นก็ได้รับความอนุ